พ่อครับ แม่ครับ พี่ครับ อย่าทิ้งผมไป ไม่นะ ยังไม่อยากตาย ช่วยด้วย อือหือ อีกแล้ว เราฝันเหมือนเดิมอีกแล้ว ท่านอาจารย์ สิบหกปีแล้วที่ข้าช่วยเจ้ามา จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนั้น ผ่านมาสิบหกปี เจ้าก็ยังปล่อยวางไม่ได้อีกหรือ อาจารย์ ศิษย์ผิดไปแล้ว ศิษย์ต้องลืมบาดแผลในอดีตให้ได้แล้วตั้งใจฝึกตน เอาละเจ้าเด็กไม่รักดี ในเมื่อเจ้าปล่อยวางมันไม่ได้ เจ้าก็จงไปแก้ไขมันซะ เจ้าจงลงไปจากที่นี่แล้วไปแก้ไขในบาดแผลใจของเจ้าเสีย บางทีมันอาจจะเป็นหนทางที่เจ้าต้องเดิน ด้วยเหตุนี้เราจึงได้รับจดหมายและตั๋วจากท่านอาจารย์และลงมาจากยังโลกมนุษย์ แต่เราไม่ได้คิดไว้เลยในตอนนี้ได้เจอกับครอบครัวอีกครั้ง มันจะแตกต่างจากที่คิดไว้สักแค่ไหน ตรงนี้แหละน่าจะเป็นเตียงของเรา หืม อือหือ sexy lady หืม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 
นายจะมองไปถึงเมื่อไหร่ยะ
ที่เธอนั่งอยู่มันเตียงเบอร์สิบสองของฉัน
ดูซะนี่มันเตียงของฉันชัด
ไม่ใช่นั่นมันเบอร์สิบสี่
ๆอ่าจริงด้วย
อยู่ๆบรรยากาศก็เงียบสงบ
สสวัสดีฉันชื่อโจเจียฉีเดี๋ยวพวกเราต้องอยู่ด้วยกันอีกสิบชั่วโมงปล่อยให้มันอึดอัดแบบนี้ไม่ค่อยดีหรอกนายว่าไหม
ปิงฟาน
เฮ้ยฉันเป็นคนที่สวยงามที่ไม่ว่าชายใดเห็นก็ตกหลุมรักทันทีเลยนะยะนายจะมาทำเย็นชาแบบนี้ใส่ฉันไม่ได้
หืม
น่ะน่ะน่ะนายจะทำอะไร
สีหน้าดูหม่นหมอง ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ เธอกำลังมีเคราะห์
ย่าอย่ามาแช่งกันสิยะคนอย่างฉันไม่มีทางดวงตกหรอกคนที่จะซวยคือนายต่างหากไม่ใช่สิการที่เจอนายต่างหากที่คือความซวยที่สุดของชีวิตของฉัน
อืมจูจูขาเดียนสวยจริงๆ สงสัยบนรถไฟคืนนี้คงไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วล่ะ คืนเดือนหงายลมพัดแรง
เออ
คนสวยอย่าไปของพี่ซะดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะให้ห้าหมื่นลายลูกไม้ซะด้วย พี่ละชอบฮ่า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 
ช่วยด้วยขอร้องละช่วยฉันด้วย
ฉันบอกเธอแล้วไงว่าเธอกำลังมีเคราะห์ ทีนี้เชื่อฉันยังล่ะ เฮ้ไอ้หนูคุณชายของฉันเป็นคนธรรมดา แต่แกกลับใช้พลังระดับหกจัดการเขา มันจะไม่มากไปหน่อยหรือไง ก้าไอเด็กนี่ซะ ฉันจะสนุกต่อละ รับทราบ
แย่ละ
เอื้อ กระจอกเป็นบ้า เอาล่ะ ตอนนี้พวกแกมีสองทางเลือก หนึ่ง ให้ฉันต่อยหนึ่งหมัด กับสอง ให้ฉันต่อยสิบหมัด